ให้ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ หนูกลัวอ้วนจริงๆเลย ยังมองเห็นอะไรไหม
เออยังไม่เห็นอะไรเลย
พี่เอาหัวลงเนาะ
ฮะ
เอาหัวลงข้างล่าง
โอ้โหใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าช่วงนี้หนูรู้สึกเจ็บช่องคลอดนะ
มันหน่วงเหรอ
มันใช่มันแบบ
มันเจ็บยังไง
มันเหมือนปวดประจำเดือนนะคะ มันมันแบบเหมือน วันนั้นปวดประมาณห้าครั้งได้
แล้วมีท้องแข็งขึ้นมาเป็นลูกๆเลย
มีค่ะ
แล้วทำไงถึงหายนอน
หนูก็นอนต่อหนูก็พลิกตะแคง
นอนแล้วมันก็หายเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปกติชอบนอนหงายถ้านอนตะแคงบางทีเขาก็จะถีบถีบให้นอนหงายเหมือนเดิม
ไม่หรอกเพราะมันเลือดเลี้ยงดีขึ้นมันขยับ มันมองหน้าไม่ชัด
แล้วตอนนี้อยู่ตรงไหนอะครับ
ตรงหน้าเขา แต่ว่ามือบัง
อันแน่เบี้ยวอีก
บอกไม่ได้
ตรงนั้นคือนิ้วหรือเปล่าครับ
นิ้วอะไรครับไอ้ตรงที่มัน
เป็นแง่งๆสี่นิ้ว
หน้าจมูกครับ
อ้าว
เห็นไหม
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเห็นหน้าแล้ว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 
อ้าปากเห็นไหม เห็นใช่ไหมว่าอ้าปากเมื่อกี้
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นไม่ชัดเพราะว่ามือมันบัง
นี่น้องน้องเอามือลงก่อนลูก
ไม่เห็นเลย
เห็นเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นรูปหน้าเลย
บ้า
เออ
มันบัง
เนี่ยเห็นปะ
ดูไม่ออก
บัง ไม่ชัดเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน วัดขนาดตัวก่อน
ขึ้นมา
แต่นอนหงายได้อยู่หรอ
หงายได้ค่ะ
ไม่มีหน้ามืดไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยครับ มีแต่เคลื่อนไหวช้าลง
ชัวร์มันหนวด
อันนี้อันนี้หัวปะ
อันนี้ก็วัดหัวครับ
ไม่ใหญ่หรอก
ตายแล้วลงตัวเองหมดเลยเนี่ย
ท้องเนาะเป็นสไลด์ มันอยู่กับลูก เอ้ยอยู่กับแม่
ว้ายแย่แล้วแม่หมู
จริงเหรอ
เออโดเรมอนแน่
ลูกไม่ใหญ่หรอกใช้ปากปกติ
นี่แปลว่าทีนี้ที่ท้องใหญ่ขึ้นเพราะว่าเขากลับตัวเขา เขาขวางแล้วปะคะ
เขาพลิกตัว เขาหัวลงใช่ไหมครับ
อืม เราก็หัวลง
เขาเตรียมเตรียมตัว landing แล้ว
นะให้แบงค์ไม่ได้ไปกัน
ตายแล้วเกาหลงเกาหลีอดไปแล้ว อันนี้คือกระดูกสันหลังเหรอครับ
อ่าต้นขา ต้นขายาว
ขายาวใช่ไหมครับ โอเค ได้มาหนึ่ง
ดำด้วย
สีขาวและสีขาวอย่าอย่าเอาสีดำมานะ ไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะครับ
อืมตัวเขาใหญ่ขึ้น
อืมไม่ดูว่าเป็นผู้หญิงอะแต่ดูมันดูยากมันไม่ชัด
ครับคายครับขาหรือเปล่าครับหมอ
มันผู้หญิงนะมันไม่มีอะไรออกมา
ไอ้เสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงแล้ว
อืมเต็มเลย
ออกมาเป็นผู้ชายนี่ฮาเลยเนี่ย
เครื่องไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อันนี้เหมือนกระดูกกระดูกซี่โครงเลยครับ
ไม่คุณหมอว่า นี่กระดูกสันหลังปะ
เออใช่ป่ะครับ
เมื่อกี้กระดูกสันหลัง
อืม
อ๋อ นี่วัดระยะห่าง
หนึ่งจุดสี่น้ำคร่ำเราวัดความลึกสี่จุดเนาะ ต้องไม่น้อยกว่าห้าไม่มากกว่ายี่สิบห้านี่เออนี่ไงเห็นยัง
เออ เห็นหน้ายัง นี่ เห็นว่าเห็นจมูกเปล่า
ไหนอ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้จมูกเนี่ยเห็นว่า
ไม่ออก
เอานี่หน้าเหรอ
จมูกที่เป็น ชมพู่อ่ะ
เออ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 แบบ
ลูกหมูตื่นก่อน
หน้าเหมือนแบงค์เลยว่ะ
อ้าว ลูกกูนี่
มันไม่ออกหรอกมัน
หัว
มันดูไม่ออกหรอกหน้ามันจะบวมๆอยู่ในน้ำ
หัวมัน หัวมันมาแบงค์แล้วอะ
แย่แล้วลูกหมู <laughs> ดูจมูกดิ <laughs> ดูปากเลย
แน่นมากแล้วอะ
แค่นี้แหละ
แล้วก็ไม่เห็นเพศเหมือนเดิม
แล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงแหละ
ผู้หญิงแหละ
ดีแล้วค่ะ อยากได้ผู้หญิง
อืม
มือคุณหมอเห็นมือไหมครับ
มันเห็นไม่ชัด มันไม่เห็น
ตอนนี้อยู่ท่าไหนอะพี่
ตอนนี้เหรอ
อันนี้คือก้น
อืมก้น
เอา
เล็บเท้า
ไว้เต้นละ
ตื่นยัง
เล็บเท้าสองข้างเนาะ
เริ่มกระตุก
มันต้องมือเห็นไม่ชัด
สมองพัฒนาไหมเนี่ย อืมเออ
หมดแล้ว
ที่เห็นว่าเราภาพแล้วมือ มันเห็นไม่ชัด
เริ่ม
แล้วนิ้ว
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มตื่นแล้วใช่ไหม
อืม
อ้าปาก
อ่า ตอนนี้ยังกินข้าวทางสะดืออยู่ใช่ไหมครับ ยังรกอยู่ครับ
พอรับรับอากาศทางสะดือใส่สะดือแล้ว อยากจะน้ำคร่ำเริ่มน้อยลงนิดนึง มันก็เลยขยับตัวน้อยหน่อย มีที่น้อยลง
ค่ะ ของเพื่อนพูดไงที่เลยกำหนดคลอดแล้วไม่ไปหาหมอ น้ำในท้องมันแห้งก็หมอผ่าไปอ่ะ
อืม น้ำคร่ำแห้งนะครับ
อืมเพราะว่าลกมันจะพันคอเด็ก
ลกมันไม่พันใส่สะดือมันจะพัน
ค่ะ
แต่น้ำคร่ำมันเริ่มน้อยลงอะยังไม่เกินเกณฑ์แต่ก็เริ่มน้อย เพราะฉะนั้นต้องนับลูกดิ้นทุกวันนะวันไหนดิ้นน้อยลงต้องรีบมา
อืม
น้อยกว่าหกครั้งอย่างเงี้ยเหรอครับ
น้อยกว่าเดิมของเราอะ
มีกระดาษ